Smith Wesson เอ็ม หกสองเจ็ด เป็นอาวุธปืนที่โดดเด่น ไม่เหมือนใคร โดยทำลายข้อจำกัดของปืนลูกโม่แบบ หก นัดแบบดั้งเดิม ด้วยความจุกระสุนที่น่าทึ่งถึง แปด นัด สามารถยิงกระสุน สามร้อยห้าสิบเจ็ด แมกนัมที่ทรงพลังมอบอำนาจการยิง และความได้เปรียบทางยุทธวิธีที่มากขึ้นแก่ผู้ใช้ ทั้งปืนถูกผลิตจากสเตนเลสที่ผ่านการขัดผิวแบบด้านทำให้มีรูปลักษณ์สีเงินขาวที่น่าหลงใหล ไม่เพียงแต่แข็งแรงทนทานแต่ยังมีความสวยงามสูงอีกด้วย ด้ามจับของปืนลูกโม่ เอ็ม หกสองเจ็ด ส่วนใหญ่ทำจากวัสดุไม้ทำให้ยังคงรักษาสไตล์คลาสสิกไว้ ในขณะเดียวกันก็ให้ความรู้สึกที่สบายในการจับนอกจากนี้ ยังสามารถเลือกเปลี่ยนเป็นด้ามจับโพลิเมอร์ได้ตามความต้องการเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่น และความเป็นเอกลักษณ์ ความยาวทั้งปืนคือ สองร้อยสี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ความยาวลำกล้อง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร น้ำหนักทั้งปืน หนึ่งสองสามหก กรัม ทำให้ปืนพกนี้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับการป้องกันตัวในป่าและการล่าสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นการติดตามล่าเหยื่อในถิ่นทุรกันดารหรือการป้องกันตัวในสถานการณ์ฉุกเฉิน เอ็ม หกสองเจ็ด สามารถให้การสนับสนุนที่น่าเชื่อถือ และทรงพลังแก่ผู้ใช้ได้ อาวุธปืนที่ผสมผสานการออกแบบแบบคลาสสิกกับฟังก์ชันสมัยใหม่นี้ เป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับผู้ที่แสวงหาประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมตอบสนองความต้องการในการใช้งานจริง และสะท้อนถึงรสนิยมส่วนบุคคล